สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนะครับที่ สอง ซึ่งเราจะมาทำเก้าอี้กันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนทำเก้าอี้กันนะครับแต่ดังที่ภาพที่เรามองเห็นอยู่นี่นะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะทำง่ายนิดเดียวนะครับ เรามาเข้าโปรแกรมกันนะครับว่าเข้าอย่างไรกันนะครับ มาที่ Start All Program นะครับ เสร็จแล้วเลื่อน scroll bar มาที่คำว่า SketchUp สองพันสิบสี่ นะครับ คลิกเข้าไปที่ SketchUp นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มาคลิกที่กรณีที่ไม่มีเมนูนี้นะครับ เรามาที่เมนู View นะครับ เสร็จแล้วมาที่เมนู Toolbar เมื่อมา Toolbar แล้วเลือกที่ Rec Tool Set นะครับ ก็จะเกิดเครื่องมือขึ้นมาหนึ่งเครื่องมือนะหนึ่งหน้าต่างนั่นเองนะ แล้วก็คลิกกากบาทออกไป เสร็จแล้วมาคลิกที่รูปคนนั้น delete นะครับ delete ออกไปโดยใช้ที่แป้นพิมพ์ของเรา มาที่ Windows นะครับ Windows เสร็จแล้วมาเลือกที่ Model Info นะ เลือกที่ Unit นะครับ กรณีที่อยู่เมนูอื่นให้มาเลือกที่ Unit นะครับ มาที่ Format นะ ตรงนี้นะครับ มา Format เลือกลูกศรชี้ลงเลือก Decimal นะครับกรณีนี้เราจะมาเลือกนะครับ คลิกลูกศรชี้ลงตรงนี้เลือกเป็นเซนติเมตรนะครับ เป็นเซนติเมตร คลิกเข้าไป คลิกลูกศรชี้ลงเลือกเป็นจุดทศนิยมสองตำแหน่งก็กากาบาทออกไปนะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาเรียนทำเก้าอี้กันนะครับ เอ๊ะทำยังไงบ้าง เสร็จแล้วเมื่อมาตรงนี้แล้วนะครับ มาตรงนี้แล้วมาที่ line line นั่นก็คือดินสอนั่นเอง คลิกนะครับที่ที่จุดนี้ครับ origin นะครับ คลิกแล้วก็คลิกขึ้นมานะขึ้นมาตรงนี้ใส่เข้าไปครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า enter นะครับ แล้วก็นี่ต่อไปด้วยนะครับ ต่ออีกนะครับ ใส่ทีนี้ใส่ สี่สิบ แล้วก็ enter นะครับ คลิกที่ select ขยายเข้ามาใกล้ๆเรานะครับ ขยายเข้ามา สังเกตว่าเรามาคลิกที่ select แล้วมาคลิกดูนะ จะมีสองท่อนนะครับ ท่อนล่างเนี่ยนะครับ ท่อนล่างนี้เท่ากับ สี่สิบห้า เซนติเมตร ข้างบนเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตรนะครับมาถึงตรงนี้แล้วบิดนิดนึงนะครับ ใช้ orbit บิดนิดนึงนะ มาขนาดนี้มาเลือกที่ Rotate นะครับ มาเลือกที่ Rotate คลิกที่ Rotate มาตรงนี้ครับ มามุมต่อตรงนี้ครับ คลิกทีนี้พอมาถึงมุมต่อคลิก ลากนะครับค้างไว้แล้วลากออกมาให้เป็น สีแดงนะครับ เป็นวงล้อสีแดงแล้วก็คลิก ก็วางเลยครับ ทีนี้นำเมาส์ขึ้นมาข้างบนมาข้างบนตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมา พิมพ์ สิบ ลงไป สิบ แล้วก็ Enter จะได้อย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วขยายเข้ามาใกล้ๆอีกเหมือนเดิมใช้ แพนนะครับหรือฝ่ามือมือเรานี่แหละ ขยายเข้ามาใกล้มาตรงข้างล่างนี้นะครับ เลือกตลับเมตรเทปหรือตลับเมตรนั่นเอง คลิกตรงนี้ครับ ตรงจุด origin นี่แหละครับ คลิกออกมา ใส่สองเซนติเมตรครับ นี่นะได้มาแล้ว มาด้านนี้ครับเป็นเส้นสีแดง ใส่สองเซนติเมตรแล้ว Enter เหมือนกัน มาฝั่งนี้ครับ คลิกตรงที่เดิม มาฝั่งนี้บ้างครับ เป็นเส้นสีแดง พิมพ์สอง Enter มาจุดนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้ง ลากมาฝั่งนี้เป็นเส้นสีน้ำเงินโอไม่ใช่นะครับ สีเขียว เป็นเส้นสีเขียวนะครับ พิมพ์สอง Enter เมื่อได้แล้วนะครับมาที่ อันนี้เลยนี่ครับ Follow me อันนี้เขาเรียกว่า follow me นะครับ คลิกที่ follow me เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ มาที่นี่ครับ ไม่ใช่ follow me มาที่ อ่าอะไรนะเลือกอะไรนะครับ row rectangle นะครับ rectangle มาคลิกที่ rectangle มาคลิกตรงนี้ครับ ลากมาใส่คลิกปุ๊บนะครับ เรียบร้อย เอา คลิกตรงนี้ครับเพื่อให้เป็นมุมมองได้มองได้ชัดเจนนะครับ ย่อให้มุมมองเป็นมุมมองปกตินั่นเอง เมื่อได้แล้วมาคลิกที่ select ครับ คลิก select คลิก นี่แล้วก็เอามือของเราไปกดที่ Shift หรือกดที่ Control ค้างไว้นะครับ Control ก็ได้ Shift ก็ได้นะครับ ก็เลือกนะครับ ก็จะเลือกเป็น สอง อันนะ ก็จะเป็นเชื่อมต่อกันอย่างนี้ เสร็จแล้วให้มาเลือกที่ Follow me ทีนี้ถึงคิว Follow me แล้ว คลิกที่ Follow me ครับ คลิกหนึ่งครั้ง มาตรงนี้ครับ มาจุดข้างล่าง คลิกเลย โอ้เห็นครับ เป็นแท่งแล้ว เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแท่งขึ้นมา พอได้แท่งเรียบร้อยนะครับ มาคลิกที่ select คลิก select คลิกนี่เลยครับ ลากมาฝั่งนี้ลากลงมา ลากลงมาคลิกนะครับ แล้วคลิกขวาที่ชิ้นงานเลือกเป็น hide นะคลิกนะครับ คลิกเลยนะ hide นะครับ ก็จะหายไป พอหายไปแล้ว เอ๊ะ เราจะทำอะไรต่อ นะ มาที่ ตลับเมตรเหมือนเดิม มาคลิกตรงนี้ครับ ตลับเมตรคลิก ลากมาฝั่งนี้พิมพ์ ห้าสิบ ห้าสิบเซนติเมตรนั่นเอง Enter ครับ เมื่อ Enter เสร็จคลิกมุมนี้ครับ มุมนี้ลากขึ้นมาต้องเป็นเส้นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ พิมพ์ หกสิบห้า Enter เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับ คลิกฝั่งนี้ขึ้นเป็นสีน้ำเงิน เอาประมาณนี้ก่อน แล้วพิมพ์ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด Enter นี่เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วมาใช้ลายหรือดินสอนะครับ คลิกตรงนี้มาถึงมุมตรงนี้ครับ ออนไลน์ คลิกเลย แล้วก็มาคลิกถึงนี้นะครับ ตามเส้นนี้มาคลิกตึ๊บนี่เรียบร้อยครับ แล้วเมื่อได้มาแล้วมานี่เลยครับ edit unhide รัด คลิกนี่โผล่มาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใช้ eraser ลบนะครับ ลบออกไป ลบออกไปนะครับ อันเนี้ยไม่ใช้แล้วนะครับ เส้นนี้ไม่ใช้ หาขยายเข้ามาใกล้ๆนะขยายเข้ามาใกล้ๆ มาใช้เทปหรือตลับเมตร คลิก คลิกนะครับ คลิกแล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก นะครับ มาด้านนี้ได้แล้ว หนึ่งจุดหก คลิกตรงปลายเลื่อนมาฝั่งนี้ครับ เป็นเส้นสีแดง หนึ่ง หนึ่งจุดหก เหมือนเดิม Enter มาด้านนี้ครับ เป็นเส้นสีแดง หนึ่งจุดหก Enter แล้วก็มาคลิกปลายเลือกเป็นเส้นสีเขียว หนึ่ง หนึ่งจุดหก ครับ พิมพ์เข้าไปแล้ว Enter เรียบร้อยมาเลือกที่ Rectangle ครับ คลิกนำมาคลิกมุมนี้คลิก คลิกนี่เลยนะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมา เลือกที่ Select กด Shift ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์ของเรา กด Shift ค้างไว้นำเมาส์มาคลิกเส้นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เมื่อได้แล้วเลื่อนเข้ามา มาเลือกเป็น Follow me คลิกที่ Follow me ครับ คลิกปึ๊บไหนเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเริ่มจะเป็นเก้าอี้ละนะครับ เป็นขาละ มาคลิกนี่เลยครับ คลิกลากไปลากลงมานะ คลิกลากออกไปแล้วก็ลากลงมา แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Make Group นี่นะครับ เลื่อนมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วมาคลิกที่ Move คลิก Move Control C ได้ Control C ก็จะเกิดเครื่องหมายบวกอยู่ด้านข้างๆนะครับ คลิกตรงนี้มุมนี้ครับ คลิกค้างไว้ลากออกมา นี่ลากออกมาให้เป็นเส้นสีแดงนะ แล้วพิมพ์ ห้าสิบ ลงไป Enter นี่เท่ากับ ห้าสิบ แล้ว เรียบร้อย เรามาวัดทีนี้เรามาวัดดูว่าเอ๊ะจากจากข้างล่างมาถึงตรงเนี้ย นะจากข้างล่างเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยกี่เซน เรามาใช้ตรงนี้ครับ เนี่ยเครื่องมือนี้ครับ dimension นะครับ dimension คลิกนี่ตรง dimension คลิกนี่เลยคลิกปุ๊บลากมาตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งลากออกไปโอ้ได้แล้วครับ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด สี่สิบห้า เซนกับ อ่าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะ พอได้แล้วเรารู้แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าขนาดนี้เรามาเลือกเทปเลย เทปตลับเมตรเนี่ยคลิกตรงนี้ครับมุมนี้ คลิกขึ้นไปพิมพ์ครับเอาแค่สี่สิบห้าไม่ต้องเอาเต็มพิมพ์เข้าไปสี่สิบห้า สี่สิบห้า enter ได้แล้วมุมหนึ่งมามุมนี้ครับมุมนี้เหมือนกันขึ้นมาเอาตรงๆสี่สิบห้า enter มามุมนี้ครับ ทำตามวิดีโอนี้เลยนะครับทำตาม สี่สิบห้า enter มุม อ่ามุมนี้ครับ เคลื่อนมา สี่สิบห้า enter มุมที่เรามองเห็นนะครับ สี่สิบห้าอ้าวไม่ได้แล้วนะครับ เอาใหม่ สี่สิบห้า enter นะครับคลิกตรงนี้แล้วก็พิมพ์อันนี้ขึ้นไป สี่สิบห้า enter นะครับ แล้วก็มามุมนี้ครับ ขึ้นไปตรงนี้ สี่สิบห้า enter สี่สิบห้า enter เรามุมที่เรามองเห็นเราทำหมดแล้วเรา ใช้ orbit บิดหาครับตรงนี้บิดมาเลยนะครับ มุมไหนที่เรายังไม่ทำ เราคลิกตรงนี้ครับคลิกเลื่อนขึ้นมา สี่สิบห้า enter มุมนี้ครับ สี่สิบห้า enter ตรงนี้ครับ ขึ้นไป สี่สิบห้า enter มุมนี้ สี่สิบห้า enter มุมที่เราไม่ทำก็คือมุม ด้านนี้ด้านนี้ด้านนู้นด้านฝั่งนู้นนะครับนอกนั้นเราจะทำหมดเราสำรวจดูว่า นะสำรวจดูว่าเอ๊ะเราเราได้ทำหมดหรือยัง นะครับ เราได้ทำหมดหรือยังอ่า สำรวจเมื่อสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ทำเสร็จหมดละนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วแล้วนะครับทำเสร็จหมดแล้วเราสามารถที่จะใช้ eraser ลบตัวนี้ออกไปได้เลยนี่นะครับ แล้วเราเลื่อนเข้ามาใกล้ครับ เลื่อนเข้ามาใกล้เลือกทีนี้เรามาเลือกลายคลิกที่ลายครับคลิกตรงจุดลากมาจุดนี้ นะครับแล้วก็เลื่อนมานะเลื่อนมาก็คือคลิกเมาส์นั่นเองเลื่อนขยายเข้ามาใกล้ แล้วก็คลิกครับแล้วก็หมุน มา มาคลิกตรงนี้เลยคลิกปุ๊บนะครับมามุมนี้ครับคลิก พยายามคลิกให้มันถูกนะครับไม่งั้นแล้วมันจะเป๊ะไม่เป็นพื้นโต๊ะให้เราพื้นเก้าอี้ให้เรานะครับคลิก คลิกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ โอ้ด้านนี้ยังไม่ทำหาทำนิดนึงนะครับ เราก็ทำนะด้านไหนยังไม่ทำเราทำไป สี่สิบห้า นะครับ เอาให้มันตรงเส้นนะครับ สี่สิบห้า enter อ่า เมื่อได้แล้ว เรามาคลิกนี่เลย คลิกปุ๊บนะครับ มามุมนี้ มามุมนี้ครับ คลิก ถ้า ถ้ามันตรงนะครับ ถ้าตรง คลิกปุ๊บก็จะเป็นนี่ แสดงว่า เอ๊ แสดงว่ามันไม่ตรงนะครับ มันไม่ตรงแบบนี้ แสดงว่าไม่ตรง นี่นะครับ แสดงว่าไม่ตรง ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราต้องมาสำรวจสิครับว่า เอ๊ะ สาเหตุไหนมันถึงไม่ตรง นี่ เห็นละนะครับ มุมนี้เอง เราก็มาคลิกลบออกไป นี่นะครับ คลิกลบเลย อ้าว ขออภัยนะครับ อันดูออกมานะครับ เราต้องมาสำรวจให้มันได้นะครับว่า เอ๊ะ มุมไหนมันไม่ตรงบ้าง เรามาคลิกเลยนะครับ พยายามลบเอามาใกล้ๆมันถึงจะเห็นนะครับ ลบออกไป แล้วก็มาคลิกใส่ลายใหม่ นี่นะครับ มาให้มันตรงครับ สำรวจให้มันให้มันตรง มีมุมไหนบ้างที่ไม่เรียบร้อย ถ้ามุมไม่เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าถ้ามุมไม่เรียบร้อยเนี่ย ให้เห็นปัญหานะครับ พอดีละนะครับ พอดีจะได้เห็นปัญหา มุมไม่เรียบร้อย อ่า เห็นอีกมุมหนึ่งละ นี่เลย นี่เลยนะครับ เส้นไม่ตรง เห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาลบเส้นตรงนี้ออกไป ปึ๊บ ถ้าเส้นไม่ตรง เราก็คลิกมาที่ คลิกตรงนี้นะครับ ให้มันตรงเส้น แล้วก็ขยับให้มันได้ นี่นะครับ มามุม นี่นะครับ ถ้ามันได้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกที่ผ่าน ลากขึ้นมาพืบนี่เลยนะครับ เริ่มจะเป็นเก้าอี้แล้วนะครับ เริ่มจะเป็นเก้าอี้แล้ว มาคลิกที่ rectangle ต่อ rectangle มามุมนี้ครับ โอ้ง่ายมากปึ๊บ มานี่ก่อนนะครับ คลิก คลิกมานี่ครับปึ๊บ เราก็ลากลงมา จะเอายาวขนาดปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็มาเลือกที่พาร์ทดึงออกมา นี่นะครับ เป็นเก้าอี้เรียบร้อย เป็นเก้าอี้เรียบร้อยนะครับ มา select ครับ select เลือกเพื่อที่จะนะครับ เพื่อที่จะทาสีนั่นเองใส่สี เรามาเลือกสีครับ เอาสีนี่นะครับ คลิกลูกศรชี้ลงตรงนี้ เลือกว่าเราจะใส่สีอะไรเนี่ยเอาเป็นสีไม้แล้วก็เลือกไม้ เทสีลงไปนะครับ เมื่อเทสีลงไปเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นตัวเก้าอี้เรียบร้อยละนะตอนนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับไม่ยากเย็นอะไรนะครับขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเท่านั้น แล้วก็ดูวิดีโอเนี่ยเวลาดูวิดีโอในทุกครั้งเนี่ยดูไปด้วยทำไปด้วยนะมันก็จะได้นะครับก็จะได้ตามที่เราต้องการง่ายมากง่ายง่ายนะเอาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอให้เรียนมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ